มื้อนี้แต่เก่าเห็นแต่ไอ้หนุ่มได้
มามาทุกคนมาตำบักหุ่งตอนเที่ยงๆนำกันมื้อนี้ อ่า
เด้อ
ตำบักหุ่ง ใส่ปูนาดองลองเบิ่งทุกคน นี่แหละ อาหารบ้านเฮาตอนเที่ยงๆมามามาตั้งกินส้ม อยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยก็มามาทุกคนมา กินข้าวเที่ยงตำบักหุ่ง ยังบ่มีคนเบิ่งจักคน เบิ่งไว้ มามาทุกคนมากินตำบักหุ่งตอนเที่ยง แซ่บๆยาวๆนำกันทุกคน ตำบักหุ่งตอนเที่ยงมีปูนาพร้อม ใส่ปูนาดองทุกคนเลย เนี่ยลองลองเบิ่ง มามาตอนเที่ยง ตำบักหุ่งนำกันทุกคนใส่ปูนาปูนาแซ่บๆ อืม ครับ สบายดีสบายดีสบายดีคือเก่าทุกคน มามากิน ตำบักหุ่ง ตอนเที่ยง กับยอดกระถินหมากมันบ่มีก็เลยเอายอดมันมากินแทน มีทั้งตำบักหุ่งแล้วก็มี มีอ่อมปลาดุกที่ลงโตเฮานั่นแหละทุกคน แต่ว่าอันดับแรกคือกินตำบักหุ่งก่อนมามาสบายดีทุกคนสบายดี กินข้าว ข้าวเที่ยงตำบักหุ่ง ใส่ปูนา มีทำมะเขือพร้อม สองคน คือเก่า หาคนเอาสบายดีสบายดีทุกคนที่เขามารับชมอยู่ตอนนี้ มากินตำบักหุ่งตอนเที่ยงๆนำกันทุกคน บ่ฮู้ว่าทางฝั่งไทยเฮานี่ พายุยังเข้าอยู่บ่ฝนตกหนักอยู่บ่แต่ว่าทางบ้านเฮานี่ มื้อนี้คล้ายๆแน่ ตำบักหุ่งตอนเที่ยง ปูนาปูนา กับตำบักหุ่งทุกคนปูนาแซ่บๆรูปตำบักหุ่ง อาหารบ้านเฮากันซ้ำนี่แหละทุกคน บ้านเฮากับซ้ำบ้านเฮานี่แหละ อืม กรอบ สบายดีบ่สุขุทุกคนคือเก่ามามากินข้าวเที่ยง กินข้าวเที่ยงนำกันทุกคน ส้มตำส้มตำหรือว่าตำบักหุ่งบ้านเฮา ตำบักหุ่งแต่ปูน้อย ปูนาดองนะ อืม เอาข้าวคำได้กันสิ น้ำเที่ยงอากาศ ได้ใจ บ่ฮ้อน พอดีเย็นๆนะ อืม บ่ได้ไปทางใดเลยพี่น้องเอ้ย อยู่เฮือนมื้อนี้ เพราะว่างานก็ยังบ่ได้ไป ตัวนี้ฝนตกหนักพายุเข้า ก็เลย อยู่เฮือน ยังเกี่ยวบ่ได้เด้อทุกคนข้าวอยู่หน้าสุกสุกหกเจ็ดไร่สุกบ่พร้อมกัน <laughs> ไปจอบหมู่บ้านนี่ สุกบ่พร้อมกันสุกมันสุกอยู่กลางหมู่เลย ฝนก็ยังตกอยู่ฮะก็เช้าแน่มื้อนี้ แต่ก็ยังครึ้มๆตกมาเป็นช่วง ยังบ่ขาดสายอยู่ฝนก็ได้ ตำบักหุ่ง ลูกสาวก็ ยังบ่ทันเปลี่ยนฮอดชุดมาแต่โรงเรียนก็ได้ มาแซ่บๆนำกันแซ่บๆนำกัน ทางฝั่งไทยเฮานี่ฝนเซาแล้วบ่ทางฝั่งไทยเฮานี่ หรือว่ายังตกหนักคือเก่า มามากินข้าวเที่ยง ปูนายังอยู่เลย เขาใส่หลายโต๊ะเติบลืมนับมาจากโต๊ะ ตำบักหุ่งใส่กระปูปลาแซ่บขนาดทุกคน กระปู อืม ดังกรอบๆเลย อืม อยู่ทางห้างก็ตกกันทุกคน ตกเป็นช่วงเป็นช่วงแต่มื้อนี้ขาดสายหน่อยจังหน่อย แต่ว่าจังได้กะ ยามฝนฤดูฝนทุกคนเฮาก็ห้ามบ่ได้ คันสิว่าไปเกี่ยวข้าวก็ ฝนยังบ่เซายังบ่ขาดสาย มามาแซ่บๆนำกัน กินข้าวเที่ยงตำบักหุ่งใส่กับปูน้อย มีทั้งใบหมักยุ่มยอดหมักยุ่มอ่อนมากินกับ บ่ฮู้ว่าทางฝั่งไทยเขาเคยกินอยู่บ่ ยอดหมักยุ่มอ่อนกินกับตำบักหุ่งนี่ลองเด้อทุกคนก็ ดีกว่ากินตำบักหุ่งเปล่าๆอยู่ ผักกับ แม่บ้านกับลูกชายเนี่ยเงียบกิ๊บเลย บ่ฮู้ว่าแซ่บหรือบ่แซ่บ บ่ปากบ่เว้าเลย กินอย่างเดียว <laughs> มามามาแซ่บๆนำกันทุกคน ตำบักหุ่งอันดับแรกเบิดเลยก็กิน อ่า อ่อมปลาดุกอ่อมปลาดุกแล้ว จะกินสมปลาจอมหลายอย่าง <laughs> มื้อนี้แต่ว่าหลักๆนี่คือว่า ลุยตำบักหุ่งก่อน โดนๆกินเทื่อหนึ่งก็คัก แต่ผู้น้อยก็แซ่บ ใส่ประมาณหกเจ็ดโต้แหละ เนาะ ปากเลยว่าว่าก่อน อือฮึว่า ตรงเอาไว้ข้างนอก นัตตี้ก็ออกไปดื่มข้างนอกทุกคนนะ ก็เลยบ่เห็นครบ บ่ได้คืนขอโทษหลายๆทุกคนเลยส่วนนี้ แต่นั่นก็ ยังคือเก่า คิดฮอดฮักแพงกันคือเก่าแต่ว่าบ่ได้ขึ้นนำกันซื่อๆเฮานั่น สิไปป่าบัดเวียกทางโรงงานบัดเวียกมาบัดพอได้ไปขึ้นงานคันเฮาอยู่บ้านคันขึ้นป่าบัดเวียกมาบัดบ่ได้ขึ้นแล้วบัดนี้ ก็สิขาดรายได้ทั้งครอบครัวแหน่ก็สิขาดทั้งเฮาเองแหน่นะ เดี๋ยวว่างๆได้ขึ้นทุกคนนะจั่งใดก็ได้ขึ้นแต่ว่าต้องว่างๆก่อน อืม ยำกระปูดังกรอบๆเลย
ตัวมันแข็งแล้วนะ
เห็น เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่า ปูหน้านี่แกแก อยู่กับตำบักหุ่งโอ้ครับแม่นความเพิ่นทุกคนนะ แซ่บอยู่แต่ว่าต้นนี้เฮาดองลองดองลองเบิ่ง ดองใส่น้ำปลาคือว่านั่นแหละ แต่ว่าตัวสดก็สิคัก อีกแบบหนึ่ง ตัวดอง อืม อืม ดังคักยำกรอบๆเว้ยงามมัน
ไอเดลูก
เอาปลาเอาปลาดุก
ฮะ กินละ
เขือน
กินแล้วขึ้นด้วยสะ อ่ะ เบิดเลยดิ
ตำบักหุ่งก็เริ่มใกล้เบิดแล้วอ่อนปลาก็เลย ทยอยขึ้นมาแล้วบัดนี้ ก็ยังบ่เบิดคักอยู่ ยังอยู่แต่ว่ามันใกล้เบิดแล้วแหละตำบักหุ่งก็ได้ อืม อืม ยังหาคนยังเก่าคนนะสบายดีคือเก่าทุกคนนะ แวบไปแวบมาหายไปหายมาเอาสิเขามาเบิ่งบ่มักก็ออกไปนะ ผู้ใดอยู่ให้กำลังใจก็ขอบมุกขอบใจหลายๆที่ เขามาเบิ่งตลอดจนหมดคลิปทุกคนนะ เดี๋ยวตอนนี้ยังไม่ทันหมดยังกินก่อน บ่ฮู้ว่าบ่าวบอลคนหมดคลิปนี้ จะสิลงมามื้อใด ก็ยังบ่ฮู้นะ ยังบ่ฮู้ว่ามื้อเพิ่นสิมา
แม่งเลย
สงสัยพากันนำหมูป่าอยู่ หึ
แม่งเลย
ยังที่แล้ว
น้องเห็นยังลูก ลองยังอ่ะ
ก็อยู่พู้นแหล้ว คิดหยังบ่ละ
หืม หายัง
แซ่บๆแซ่บๆทุกคนเลย
ดอกนะ
ของแซ่บอยู่กับผู้มักของคักอยู่กับผู้กินคือเพิ่นว่านั่นแหละ คนที่บ่มักก็บ่แซ่บ ฝากท้องอยู่ทุกคนเลย ฝากฝากท้องหลายก็บ่ได้เด้บ่ลงมาจักเทื่อนี่หิวอยู่บ้านนี่ คันสิฝากท้องนำบ่าวบอล ฝากบ่ได้ ฝากหลายจนสิหิวสิแห้งก่อนต้องกินท่า <laughs> ขึ้นไปก็จัก จักจังได๋แหละ แต่ว่าได้แต่กินอยู่ป่า บ่าวบอลก็ได้ กับทีมงานทั้งบ่าวไก่ทั้งพันแอดทั้งบ่าวดอนนะ
ทำก่อนนะซันเนี่ย
แต่ว่าเราอยู่บ้านก็มาทำอยู่บ้านทุกคนเลย หากินนกกินปูกินปลากินกบไปหั่นแหละฝนตกก็ไปเยี่ยมกบ
น่ะกบไปดิ
น่าจะเป็นกบถ้ากินนกก็น่าจะเป็นนกที่บินได้แหละที่มีปีกแหละ
แค่นั้น
แต่ก็บ่ได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่ง เพราะว่าคลิปมันแบบคือๆกันนะคันแม่นไปต่อนกดุก็ บ่ค่อยมีคนเบิ่ง ก็เลยบ่ได้ค่อยได้ถ่าย กินดุอยู่นกหนูปูปลาก็ได้ แต่ส่วนใหญ่ก็ส่วนหลายก็ ติดงานแหน่ จังได๋ก็ขอให้บ่บอนมันๆนั่นแหละเพื่อจะได้กินน้ำนะ <laughs> แต่ว่าคันมันก็มันตัวน้อยก็คือสิบ่ฮอดดอกหลายคน ทีมงานมีทั้งบ่าวดอนมีทั้งพันทองตาพันแอดบ่าวไก่ แล้วก็พันหนวดขึ้นไปพร้อมสุดนี่ ก็มีทีมงานบ่าวไก่อีกคนหนึ่งไปเพิ่มนะ หลายคน คันมันตัวน้อยก็คือสิบ่ฮอดมันตัวใหญ่ก็คือสิฮอดอยู่ ยอดหมากกระถิน เห็นหมากกระถินแล้ว คิดฮอดหมากสะตอว่า หลายคนก็มักบ่คือกัน แต่ว่าส่วนโตเฮานี่ ไปเฮ็ดงานอยู่ไทยนี่ เห็นหมากสะตออยู่แต่บ่เคยซื้อมากินกับตำบักหุ่งจักเทื่อ
แซ่บนะ
เห็นแต่ว่าแซ่บแซ่บแต่ว่าบ่บ่ได้ลองกิน
แซ่บนะ
ถ้าออก
แซ่บ
ผู้กินว่าแซ่บแต่ว่าเฮาบ่ทันกินเลยบ่ฮู้
ที่เขาไปซื้อมันแพง
อืม เห็นเขาขายในตลาดนัดนะ เขาขาย สองสามหมาก เป็น เป็นหมัดเป็นหมัดไว้เขาใส่ย่างย่างหมัดนะ เขาก็เลยบ่ได้ถาม เพราะว่า ความคิดเฮาว่าหมากกระถินน่ะกับหมากสะตอน่ะคือสิคือคือกัน ก็เลยบ่ค่อยสนใจ กินแต่หมากกระถินเลยบ่ได้ลองซิมหมากสะตอ นั่นเนาะอืม อืม เบิ่ง กินข้าวกับตำบักหุ่งนี่ข้าวเบิดเป็นติ๊บผู้ใดกันนี่ได้ มื้อหน้าสิได้ตำดุๆอยู่บ่ต้องไปหาปูหาปลากินแต่ตำบักหุ่งเลย <laughs> กินซี้นกินปลากินหยัง ข้าวบ่ได้บกเด้ กินตำบักหุ่งเพราะว่าข้าวเบิดเป็นติ๊บ ปลาดุก อืม
มะเขือกับไปทุง
ครับ กินจั่งใดก็คักหรือว่าหรือว่าเป็นนำเราบ่ได้กินต้นบ่จั่งว่าแซ่บ
มาลูก ให้มานานแล้วมา มา
ย้อนมักกินก็คือว่าคักย้อนกินก็ได้
มันคือหอนเลย
ตู้มาแหละมันน่ะ
นะมาแล้ว
อืม มาแล้วบ่ มา
มาแล้วบ่บัดนี้ เมื่อยรอแล้วบ่
นอน
นั่งหัวหอน
จำได้
เพจนั่งหอน
อืม
ฮะ
นั่งหอน
อ้าวกระแสน้ำหอน
น้ำอุ่น
ฮะมาเลย
ปุ๊บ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 ยัง ยังมาเลยมีคนคิดมาเลย จะไปไหน จะไปจอง
ไปใช่ปะเนี่ยไปใช่ปะเนี่ย
สอง
หุยหุย
มาแล้วคนสองเลย มันฮอนที่ตก
มาดิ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 เซ็ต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 ไปเซ็ต
ถ้าเอาปลาเค็งไปไว้ในกระถางนะ
ไม่ใช่
ลูกสาวมาแล้วลูกสาวมาแล้วไปพี่มานั่งมานั่งพี่เร็ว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 คนขี้ดื้อมาแล้วคนขี้ดื้อมาแล้ว
เดินจาก
เอามาไกลหมดแล้วนะ
มาพี่มาพี่มาพี่มานั่งพี่เร็ว
ฮะ
มานั่งพี่ไว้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 มานั่งว่ากล้องพี่ไว้ไว้หัน
ว่า อะไรไปซื้อน้ำได้
มาเบ อืมมาแล้ว มาแล้ว
อะไรไปซื้อได้อะไร
ฮะ เห็นยังไหมโอ้ตาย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 
คือมาแล้ววันนี้มาพี่พี่โบโบโบมาพี่โบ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 ให้โบเด้
เฮ็ด เฮ้ เฮ็ด
ค่ะโบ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 
นี่ ฮะ คนขี้ดื้อมาแล้วบัดนี้ สิสารวนแล้วบัดนี้
มันฮ้อนลงกันนะ
เอา คลิปนี้ไลฟ์สดนี่ก็สิได้ปิดไว้สนิทซะก่อนทุกคนเพิ่นมาแล้วเพิ่นสิอาละวาดแล้วบัดนี้คนขี้ดื้อมาแล้วคนคนนำอยู่
นะ
มานั่งพี่ไว้ไว้ไว้มานั่งพี่ก่อน บ่เห็นได้ค่ะบ่เห็นได้ค่ะบ่เห็นเจ้าได้ค่ะ
บ๊ายบายไหมคะ
บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายจุ๊บบายนะ
บ๊ายบายจุ๊บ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  จุ๊บนะไหมจุ๊บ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  จุ๊บได้ไหม จุ๊บ จุ๊บบายบ๊ายบายแล้ววันนี้บ๊ายบายบาย คนขี้ดื้อมาแล้ว เอาเดี๋ยวพอกันในคลิปหน้าพอเลยทุกคน มันนี่ก็สิปิดไว้สนิทซะก่อนบ๊ายบาย
กินแต่ถึงวันนี้คือกินเอาไป